หาอะไรเหรอช่าง แหมวุ่นวายเชียวนะ <laughs> วุ่นวายวุ่นวาย ว้าว ยังไงก็มาใช้บริการกันได้นะคะ ร้านเปิด 10 โมงครึ่งปิด 2 ทุ่มนะคะ อยู่ที่วงเวียนใหญ่ค่ะ ก่อนถึงตากสินซอย 2 นะคะ มาใช้บริการได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ บริการทุกระดับ ประทับใจนะคะ ใส่ใจในการให้บริการมากเลยใช่ไหมช่าง
โอเคพอดี
โอเค
เล็งไว้เฉยๆ
แมวแมวอลังการอลังการล้านห้ามาก
ยังไม่ได้ใส่
<laughs> ช่างเขาก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ
อ้าวตัวนี้เผื่ออยากดูใส่อะไร
หมุนไปหมุนมา อ๋อ ไหนดูใส่ตัวไหน
ตัวนี้
อัปเกรดตัวไหน
อัปเกรดเป็นตัวนี้
โอ้โห จะแรงไปไหน
ก็การ์ดจอก็อะไรอะ
อันนี้อัพการ์ดจอ
อัปเกรด 4070
โอ้
ตอนแรกมันเป็น 3060
3060ใช่ไหมช่างอ๋อ
แล้วก็เป็น 4070 อัปเกรด
โอเค โอเค
นี่สเปคเก่าเอาออก
อันนี้สเปคเก่าที่เอาออกใช่ไหมคะ
i9 73 bye bye ไป
อ๋อ i9 Gen 13 DDR4
DDR4 อันนี้เล่น DDR5 แทน
อันนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น DDR5 แทนนะคะ
ก็เปลี่ยนค่ายเป็น AMD
อยากเปลี่ยนค่ายมั่งอะเนาะ DDR4 เบื่อแล้วเล่น DDR5 เลย <laughs> จัดไปจัดไปค่ะ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ ยังไงก็แวะมาใช้บริการได้นะคะ บางทีลูกค้านึกว่า เอ๊ะทำรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วแบบ ย้ายร้านไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะ ยังเปิดให้บริการปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเปิดร้านสายกว่าปกติทุกวันนะคะ เมื่อก่อนจะเปิด 10 โมง เดี๋ยวนี้ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงใช่ไหมช่าง ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ ก่อนถึงตากสินซอย 2 นะคะ วงเวียนใหญ่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ